ทุกท่านคะในชีวิตของคนเรา ไม่มีอะไรได้มาโดย ง่ายเสมอไป จากสิ่งที่ฉันได้บอกกับทุกท่าน วลีที่ฉันเกริ่นขึ้นแต่เริ่มต้น
แต่กูเข้ามา แห้ง
ขอเพียงมีลมหายใจทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอ
อีกหนึ่งตัวที่จะลงทะเบียนเรา
เชื่อมั่นทุกการกระทำบนความดี
ญาติพี่น้อง
พบความมหัศจรรย์แห่งชีวิตแน่นอน ดิฉันไม่ได้เกริ่นขึ้นมาลอยๆนะคะ เตี่ยดิฉัน บุพการีที่เลี้ยงดิฉันมา สอนตั้งแต่เด็กจนโตว่า ให้ทำอะไรก็แล้วแต่ บนความดี ไม่ว่าเราจะทำอะไรให้ใครก็แล้วแต่ต้องทำในสิ่งที่ดีเท่านั้น เตี่ยที่เลี้ยงดูดิฉันมาไม่ใช่ คุณพ่อจริงๆดิฉันนะคะแต่เป็นคุณพ่อบุญธรรมเลี้ยงดิฉันมาตั้งแต่เกิดค่ะ ท่านสอนดิฉันเช่นนี้แต่ท่านเป็นคนจีนที่ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ค่อยจะไหว้พระไหว้เจ้า ดิฉัน เชื่อตามบุพการีที่เลี้ยงมา ทำทุกสิ่งบนความดี มาโดยตลอด มีอยู่ครั้งหนึ่ง ดิฉันทำงานหนักมากที่เคยบอกว่าหลับวันละ2 ชั่วโมงนะคะ ผ่านไป3 ปีดิฉันน็อกค่ะ ร่างกายคนเราทำงานหนักคุ้นคิดใช้สติกับการทำงานลงมือทำ ดิฉันทำทั้งตัวนะคะทำทั้งตัวทำทั้งใจ ดิฉันล้มทั้งยืนค่ะ นอนนิ่งอยู่ในโรงพยาบาล ใช้เครื่องช่วยหายใจ หมอบอกกับเตี่ยดิฉันว่า ดิฉันอาจจะไม่มีชีวิตรอดแล้ว ขณะนั้นลูกของดิฉันลูกสาวดิฉันเพิ่ง3 ขวบค่ะ เตี่ยบอกดิฉันว่า ดิฉันบอกว่าดิฉัน ไม่สบายมาก ไม่สามารถมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้แล้วดิฉันทรมานมาก ดิฉันขอตายดีกว่า สิ่งที่พูดดิฉันไม่ได้พูดเสียงแข็งและมั่นใจอย่างนี้นะคะขณะนั้นดิฉันไม่มีแม้แต่แรงที่จะพูดค่ะ ทุกท่านคิดตามนะคะคนที่นอนอยู่บนโรงพยาบาล ใช้เครื่องช่วยหายใจไม่มีแรงพูดค่ะ เตี่ยดิฉันจับใจความดิฉัน ได้เช่นนั้น ก็เลยบอกว่าไปให้สบายเถอะลูก ไม่ต้องเป็นห่วงเตี่ยจะดูแลลูกให้เอง ลูกสาวของดิฉันตอนนั้น3 ขวบนะคะ ดิฉันตัดสินใจดึงเครื่องช่วยค่อยๆใช้มือของตัวเองที่อ่อนแรงค่ะดึงเครื่องช่วยหายใจออกจากตัวเอง บอกให้เตี่ยปิดไฟ และเตี่ยดิฉันก็หลับ ดิฉันก็ เข้าไปอยู่ห้วงนิทราณช่วงเวลาค่ำคืนนั้น จะด้วยนิมิตหรือว่าในฝันยังไงก็แล้วแต่ ดิฉันเห็นบุรุษสองท่านยืนอยู่ที่ปลายเตียง ใส่กางเกงขาสั้น มือถือไม้มายืนอยู่ ขณะเดียวกันก็มีแสงสว่างลอยมาค่ะ ลอยมา และดิฉันมองไม่เห็นนะคะแสงสว่างสีทองนั้นคืออะไรดิฉันมองไม่เห็น แต่แสงสว่างนั้น ใช้มือทำแบบนี้ค่ะ และดิฉันได้ยินในห้วงของความรู้สึกดิฉันว่า ยังไม่ให้เอา ดิฉันไปจากโลกนี้ให้ดิฉันอยู่เพื่อทำกรรมดีต่อไป ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา จากคนที่ไม่มีเรี่ยวแรงเลยนะคะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เติมน้ำเกลือสายระยงระยางนะคะ ลุกขึ้นมาดึงทุกอย่างได้แข็งแรงเป็นปกติค่ะ แล้วก็เดินออกจากโรงพยาบาลได้แข็งแรงเป็นปกติ ดิฉัน ถูกเลี้ยงดูมาด้วยประโยคอีกประโยคหนึ่งที่บอกทุกท่าน วัดกึ่งหนึ่ง กรรมการกึ่งหนึ่ง เมื่อโตขึ้นได้เงินเดือน ต้องให้พ่อแม่ครึ่งหนึ่งนะเราไปใช้ครึ่งหนึ่ง เวลาที่ฉันมีเงินเดือนหลักแสนดิฉันก็จะให้พ่อแม่ 50,000 บางครั้งก็ให้ 60,000 70,000 ถ้ามีอะไรพิเศษบ้านต้องซ่อมหลังคาต้องทำแต่ละเดือน 30,000 20,000 ดิฉันให้พิเศษต่างหากจากเงินก้อนนั้นค่ะ ดิฉันทำอย่างนี้มาโดยตลอดทั้งชีวิตของดิฉัน ดิฉันซื้อรถใหม่ให้คุณพ่อคุณแม่ ดิฉันทำอย่างนี้ตลอดเวลา แต่หลังจากที่ฉันตื่นขึ้นมาจากวันนั้น ดิฉันเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทำแต่กรรมดีทำมากยิ่งขึ้นทำโรงทาน ทำทุกสิ่งที่ฉันจะทำได้แม้ใครก็แล้วแต่ที่ฉันไม่รู้จัก เพียงแค่เขาเอ่ยปากขอร้อง ดิฉันก็ให้เงินเขา ครั้งหนึ่ง ดิฉันเข้าไปเว็บสนุกมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ทักมาและบอกว่าเขาเดือดร้อนมาก เขาโดน จับข้อหาเรื่องนี้เรื่องนี้ ดิฉันได้พูดคุยกับเขามาได้สักระยะหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจโอนเงินไปให้เขา 3,000 แต่พอเวลาที่ฉันก้าวขามาอยู่กรุงเทพ ดิฉัน น้องเขาเป็นคนดีคนหนึ่ง เขามาได้สามีฝรั่ง ชีวิตเขาดีขึ้นเขาโทรกลับมาหาดิฉัน พี่เซินพี่เป็นยังไงบ้างชีวิตพี่ จากดิฉันที่เขาเคยดีมาอยู่กรุงเทพก็ต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาบอกเขายินดีช่วยเหลือดิฉันทุกอย่าง แต่ดิฉันเป็นคนเข้มแข็งค่ะไม่ค่อยจะขอ ความช่วยเหลือจากใครหรือรับความช่วยเหลือจากใครง่ายๆดิฉันก็บอกได้แต่ขอบคุณเขา เวลาที่ให้อะไรกับใครดิฉันไม่เคยหวัง สิ่งใดตอบแทนค่ะ จากสิ่งที่ดิฉันเล่ามา เหตุการณ์ในชีวิตดิฉันที่ทำให้ดิฉันเชื่อมั่นในความดีมากยิ่งขึ้น หรือความมหัศจรรย์แห่งชีวิตไม่ได้มีเพียงแค่นี้ ดิฉันหิ้วกระเป๋าใบเดียวมาอยู่กรุงเทพ ปี51ไม่มีเงินค่ะในช่วงเวลานั้นมาเริ่มต้นหางานทำใหม่ ดิฉันนอนหลับ4 ทุ่ม ประมาณสัก5 ทุ่มดิฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมามีเสียงในหัวว่า ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ มาสวดมนต์คาถาชินบัญชร ดิฉันตกใจค่ะพรวดพลาดขึ้นมา ในชีวิตนี้ยังไม่เคยสวดมนต์คาถาชินบัญชรเลยนะคะ นั่นคือปี52ค่ะ ในชีวิตนี้ยังไม่เคยสวดมนต์ แต่เวลาที่เรามาอยู่กรุงเทพ คนต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพมักจะเห็นอยู่ตลอดเวลาก็คือ มีคนแจก หนังสือธรรมะให้ หนังสือธรรมะมาค่ะดิฉันสะดุ้งขึ้นตกใจตื่นขึ้นมาตอน5 ทุ่ม รีบคว้าหนังสือ รีบหาหนังสือคว้าหนังสือธรรมะมา1 เล่ม ด้วยความที่ตัวเองยังไม่มีความเชื่อหรือศรัทธาในการท่องคาถา นอนสวดค่ะ นอนสวด ท่องเสร็จปุ๊บสาธุ ขอพูดคำเมืองนะคะดิฉันเป็นคนแพร่ค่ะ สาธุ น้องทองแล้วได้เจ้า ค่ะ ดิฉันพูดประโยคนี้แล้วก็หลับต่อค่ะ หลับค่ะ 7 โมงเช้า สะดุ้งตื่น เพราะเสียงโทรศัพท์ค่ะ สวัสดีครับคุณเซินคุณจำผมได้ไหม ผมรู้จักคุณตั้งแต่ ปี 46 ที่คุณมาคลอดลูกที่โรงพยาบาลจุฬา รู้จักจากนางพยาบาลเขาเป็นแฟนนางพยาบาลที่ดูแลดิฉัน แฟนผมเขาบอกว่าคุณเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผ่านไปตั้ง 8-9 ปีแล้วนะคะ ผมอยากให้คุณมาช่วยสอนงานน้องๆที่บริษัทผมหน่อย ดิฉันบอกได้ค่ะให้ไปเมื่อไหร่คะ มาได้เลยครับเดี๋ยวผมซื้อตั๋วเครื่องบินให้ตอบตกลงใจไปแล้วไม่รู้ที่ไหนนะคะ ไม่รู้ที่ไหนให้เลขไม่มีเงินค่ะรีบหาสู่บัญชีบอกเลขที่บัญชีเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่รู้จะคิดเงินเขาเท่าไหร่ งัวเงียอยู่ค่ะ บอกว่ายังไม่ได้คิดต้องขอดูหน้างานก่อน เขาโอนเงินมาให้ดิฉัน 32,000 บาทค่ะ นี่คือความมหัศจรรย์ของการสวดคาถาชินบัญชรครั้งแรกในชีวิตของดิฉัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ใครจะเชื่อคะ 8-9 ปีนะคะ แล้วเราเข้ามาถึงกรุงเทพ ไม่ได้มีเงินมากพอนะคะ แล้วอยู่มีคนโอนเงินมาให้ 32,000 รอดตายแล้วกู ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น